กรมชลประทานและจังหวัดปทุมธานีจัดกิจกรรม Kick Off กำจัดวัชพืชและผักตบชวา โดยใช้นวัตกรรมสารผสมสูตร สวพ หกสิบสอง ชปหนึ่ง ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของผักตบชวา ใช้ต้นทุนต่ำและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มนำร่องในพื้นที่คลองเชียงรากบางขัน ในเขตพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือจังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้กรมชลประทานจะมีการติดตามและประเมินผลโครงการอย่างต่อเนื่อง พร้อมผลักดันการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนมุ่งหวังสู่การฟื้นฟูแหล่งน้ำอย่างยั่งยืนค่ะ
จังหวัดปทุมธานีนะครับได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นประจำนะฮะเนื่องจากการระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องการเอาสารสวพหกสองนะครับมาทดลองใช้ระยะเวลาในการกำจัดผักตบชวาเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันทำให้ผักตบชวาเนี่ยมันแห้งแล้วก็จมลงในพื้นน้ำนะครับทำให้การระบายน้ำมันคล่องตัวปัญหาการระบายน้ำลดน้อยลงช่วยเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในอนาคตครับ